สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อบ่าวกำในช่องกระแตน้อย Channel ครับ เอาพาพี่พาน้องมากินงัวน้อยเกือกตมครับ ก็คือลาบใส่เพี้ยนะครับ เขาตามหลักก็เอิ้นลาบใส่เพี้ยนะครับ ใส่เพี้ย มีแต่เพี้ย บ่ได้ใส่เลือดนะครับ ใส่แบบออกนัวข้นอุลัวนะครับ เหนียวๆ เลยนะครับเนาะ มื้อนี้เอิ้นงัวน้อยเกือกตมครับ อ้าว บ่าวกำก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ผู้ที่บ่กินเนื้อ ผู้ที่บ่กินดิบครับมื้อนี้ มาครับ ฮะนี่ มาแซ่บๆ นำกันครับ ผักกับผักแกล้มก็สิมีผักโหระพา ผักนางเลิศครับ นี่ยอดบักดิมไม้ครับ นี่ยอดบักดิมไม้กำลังป่งครับ กำลังป่ง อุ้ย ใส่ขมอ่ำหล่ำใส่กันนะครับ มื้อนี้ใส่แต่เพี้ยครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่เลือดเนาะครับเนาะ มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับฮะนี่ โอ้ย มื้อนี้มาผู้เดียวครับ มื้อนี้มาจัดผู้เดียว แซ่บคือเก่าครับ โอ้ย ขม ขมเลย อันนี้มาเพี้ยอย่างดี นี่ออกสีนี่ครับ ไม่มี <laughs> ถ้าแดดมันมีก็เริ่มมีแล้ว ทั้งแมงหมี่ทั้งฝูงบินต่ำนะครับ มานำกลิ่นเพี้ย ยอดผักหลิมไม้ครับ หมากคนเป็นอยู่ เหลือแต่ยอด นี่เอามาสดๆเลยครับจะไม่เดี๋ยวนี้มดแดงยังไต่อยู่ <laughs> ห้างมดแดง อันนี้บ่ได้เผาครับตัวนี้ เผาไปหอมไปอีกอย่างหนึ่งครับเอาสดๆนี่โอ้ยแซ่บคือกันครับ ก็ใส่งัวน้อยเกือกต้ม หมากมาละมาเดี๋ยวมาสองหน่วย <laughs> ส่วนมากมันสิแก่เบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยมี ฝนบ่ค่อยตก โอ้ ขอเห็ดจวดจาดอยู่แล้วครับ มาเพียวไปประมาณอยู่30 นาที เอามาเห็ดโอ้ย เข้าเนื้อเข้าน้ำครับตัวนี้ แต่เป็นเนี่ยตาครับ <laughs> โอ้ ใส่กับผักนางเลือดก็สุดยอดด้วยกันนะครับ จวดจาดอยู่ครับ ช่วงนี้มันแดด ปลูกผักก็สิรดน้ำก็สิบ่ค่อยได้ครับมันเหี่ยว <laughs> แดดแล้วครับเนาะแดดแห้ง ถ้าฝนตกจักเทื่อสองเทื่อนี่สิไคนะครับ นั่นก็ตกเทื่อเดียว เมียดเลย แดดหันเอ้าอยู่ครับ มันเป็นตาตกหันบ่ตก จักแล้วแหละพอสิตกบ่จักหน่อย <laughs> โอ้ย โอ้ ถ้าบ่ได้ลวกก็หื้นของแท้ตัวครับ โอ้ย จวดขนาด มื้อนี้บ่ได้พริกหน่วยมากัดนำมื้อนี้ แต่นี่ก็ โอ้ สุดยอดเผ็ด <laughs> นอกจากพริกหน่วยเนาะครับ โอ้ย เครื่องใส่บ่หลายกว่าพริก มื้อนี้มาจัดผู้เดียวมื้อนี้ วัวน้อยเกือกตมอยู่ ลองเบิ่งครับ อ๋อ มันก็แซ่บครับมื้อนี้ กินแล้วมันสิออกฮ้อนปากครับตัวนี้ <laughs> โอ้ แน่นอนขนาด จักน้ำหูน้ำตาแล้วครับมื้อนี้ เอามันหยอดนี่ โอ้ย ใส่ขมอำลำนั่น โอ้ แน่นอนเลยครับ เอาไปลองมันจะแซ่บครับ แซ่บตัวนี้ ยอดกำลังป่ง กำลังป่งใหม่ <laughs> โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้ โอ้ สิเบิดบ่เบิดครับมื้อนี้ โอ้ เผ็ดแฮงครับ โอ้ ใส่พริกหลายโพดนะครับเนาะ จั่งใดก็บ่าวกำก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ถ้าบ่าวกำกินบ่สุภาพแนวใดก็ได้ บ่าวกำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวกำตลอดมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ฝากแหน่เด้อครับ ช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ